ยง่วงนอน อืมง่วงนอนจังวะ โอ้ย ตาจะหลับแล้วแม่ นี่อะไรอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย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 อะไรเนี่ยหืม แม่มันจะถ่ายอะไรนักหนา โอ้ยนอนนอนนอนง่วงง่วงง่วง ง่วง โอ้โอ้หลับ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 โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว